สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Channel กินได้อร่อยด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำแกงไก่หน่อไม้ต้มสูตรพริกแกงใต้กันนะครับก่อนอื่นเราก็มาดูส่วนผสมทั้งหมดกันเลยครับ วันนี้ผมก็จะมีเป็นหน่อไม้ต้มครับ อันนี้ซื้อมาจากตลาดนะครับ แบบที่เขาต้มเรียบร้อยแล้วก็ล้างทำความสะอาดสะเด็ดน้ำเตรียมรอไว้เลยครับ เนื้อไก่ครับวันนี้ใช้เป็นส่วนสะโพกนะครับ อันนี้ก็เลาะกระดูกออกแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเตรียมรอไว้เลย แล้วก็จะมีเป็นเลือดไก่ครับ พริกแกงใต้ อันนี้จะเป็นพริกแกงเผ็ดนะครับ กะปิ พริกชี้ฟ้าเขียว พริกชี้ฟ้าแดง ใบมะกรูดครับ หัวกะทิ หางกะทิ เสร็จแล้วเราจะปรุงรสด้วยน้ำปลา เกลือ แล้วก็น้ำตาลทรายครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยครับ เสร็จแล้วก็มาเริ่มลงมือทำกันเลยครับ ก่อนอื่นก็เปิดเตาครับ นำกะปิเรามาจี่กับกระทะให้หอมก่อนเลยครับ กะปินี้ก็จะเป็นเคล็ดลับครับ จะช่วยทำให้แกงที่ทำเป็นแกงใต้อย่างเงี้ยมีความหอมกลมกล่อมอร่อยมากยิ่งขึ้นเลยครับ ผมจะนำกะปิมาจี่กับกระทะเลยนะครับ ไม่ง่าย วันนี้เราจะทำในกระทะเลย หรือถ้าเกิดใครจะนำกะปิตัวนี้ไปห่อใบตองแล้วก็ย่างก็ได้ครับ อันนี้ก็จะยิ่งหอมมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่เอาสะดวกง่ายๆครับ อย่างผมก็นี่เลย จี่ในกระทะอย่างนี้ครับง่ายๆเลย เอาแค่แค่หอมพอครับ เวลาจี่หรือปิ้งกะปินะครับ ใช้ไฟอ่อนๆพอนะครับ เนี่ยเราจะคั่วให้กะปิเขาออกกลิ่นหอมขึ้นมาเลยครับ พยายามยีๆบี้ๆออกมาครับ ให้กะปิเขาโดนความร้อนทั่วๆ เวลากะปิโดนความร้อนก็จะหอมมากเลยครับ เคล็ดลับความอร่อยกลมกล่อมของพริกแกงที่เป็นแกงใต้ของเราเลยครับ นี่ครับผมคั่วกะปิมาได้สักครู่ครับ จนกะปิเริ่มแห้งแล้วก็ออกกลิ่นหอมฟุ้งขึ้นมาอย่างนี้ใช้ได้แล้วนะครับ นี่ก็ให้เราใส่เป็นพริกแกงเผ็ดลงไปได้เลยครับ พริกแกงเผ็ดใต้นะ แล้วก็เติมหัวกะทิลงไปครับ ใช้ไฟกลางนะครับตอนนี้ เวลาแกงกะทิไงครับ เราจะแกงในหม้อก็ได้นะครับ หรือว่าใครถนัดใช้เป็นกระทะแบบผมก็ได้ครับ ผมชอบใช้เป็นกระทะเพราะว่าเวลาที่เราผัดหรือว่าคนอะไรพวกนี้มันจะสะดวกครับ ยิ่งถ้าเกิดเราทำคลิปอย่างนี้นะ มันจะเห็นชัดดีครับ เลือกใช้ได้ตามความสะดวกเลย ผัดพริกแกงกับหัวกะทิสักครู่หนึ่งก่อนครับ ยีๆให้พริกแกงแตกดีเลยนะ อย่างกะทิที่ผมใช้วันนี้จะเป็นกะทิสดครับ เราก็จะมีในส่วนของหัวกะทิกับหางกะทิเลยนะครับ แต่เกิดใครใช้เป็นกะทิกล่องหรือกะทิถุงนี้ก็ใช้เป็นกะทิอย่างเดียวเลยก็ได้ครับ ถ้าเกิดชอบข้นๆ แต่เกิดใครอยากให้มันใสหน่อยก็เติมน้ำเปล่าลงไปเพิ่มได้ครับ อย่างเวลาเราทำแกงใต้ไงครับ เราจะไม่ได้ทำให้แบบแตกมันเหมือนแกงภาคกลางนะครับ เราก็จะทยอยเติมกะทิลงไปเล็กน้อยครับ อันนี้ผมใช้เป็นหางกะทิลงไปเพิ่มครับ ว่าหัวกะทิมันจะข้นเกินนะ ผัดเคี่ยวพริกแกงให้หอมขึ้นมาดีก่อนเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนสำคัญนะครับ กะปิพริกแกงที่ต้องหอมครับ แกงที่เราทำเสร็จแล้วมันจะอร่อยครับ ปริมาณของพริกแกงนี้เราปรับเพิ่มลดได้ตามความต้องการนะครับ ใครชอบทานเผ็ดมากน้อยแค่ไหนครับ ใส่พริกแกงมากก็หอมมากแต่ก็จะเผ็ดมากตามนะครับ ปกติแล้วอาหารเมนูใต้เลยครับ ก็ต้องรสชาติแบบจัดจ้านหน่อยครับ ให้ถึงเครื่องหน่อยนะ เนี่ยครับเราผัดพริกแกงกับหัวกะทิไม่ได้สักครู่ครับพริกแกงก็จะหอมฟุ้งขึ้นมาก็ใช้ได้ครับให้เราใส่เป็นเนื้อไก่ลงไปได้เลยครับ ผัดเนื้อไก่กับพริกแกงตัวนี้ให้ดีก่อนเลยครับ เร่งไฟแรงขึ้นมาเลยนะครับ ใส่ไก่ลงไปเสร็จแล้วก็ไม่ต้องคนมากครับเคล้าๆให้แค่ไก่กับพริกแกงเขาเคลือบกันก็พอครับ อันนี้ให้เราผัดไก่กับพริกแกงหัวกะทินี่สักครู่นึงก่อนนะครับให้ไก่เริ่มสุกขึ้นมาสักหน่อยนะครับ เราผัดอย่างนี้ไปด้วยก็จะทำให้พริกแกงเราหอมมากยิ่งขึ้นด้วยครับแล้วก็ไก่ก็จะหอมพริกแกงเข้าไปถึงในเนื้อเลย นะครับพอเราสังเกตว่ากลิ่นของพริกแกงหอมฟุ้งอย่างนี้ครับใช้ได้แล้วนะแล้วก็สังเกตว่าไก่เริ่มสุกที่ผิวหน่อยๆก็ใช้ได้ครับผมจะเติมในส่วนของหางกะทิลงไปเลยครับ ปริมาณนี้มากน้อยตามความชอบเลยนะครับแล้วก็ตามด้วยหน่อไม้ต้มเลยครับ หน่อไม้ต้มนี่จะเป็นแบบจืดนะครับไม่ใช่แบบดองนะสูตรนี้ทำแบบหน่อไม้จืดครับ ใส่ลงไปเสร็จก็คนๆสักหน่อยครับกันไม่ให้ไก่ที่เราผัดไว้มันติดก้นกระทะก้นหม้อไหม้นะครับ สังเกตดูนะครับผมจะยังไม่ได้ใส่น้ำลงไปเยอะนะครับใส่แค่พอคลิกๆนะเผื่อในส่วนของหัวกะทิไว้ด้วยครับเดี๋ยวผมจะเติมหัวกะทิอีก สังเกตดูความข้นเราได้เลยครับปรับเพิ่มลดปริมาณกะทิได้ตามความชอบนะครับถ้าเกิดเป็นกะทิกล่องก็ผสมน้ำเอาครับเติมน้ำเพิ่มเอา ขั้นตอนนี้เราก็เปิดไฟแรงได้เลยนะครับรอให้ทุกอย่างร้อนแล้วกลับมาเดือดอีกครั้งก่อนนะ เนี่ยครับพอสังเกตว่าทุกอย่างกลับมาร้อนแล้วก็เดือดดีครับเดี๋ยวคนสักทีกัน นี่ก็ให้เรา ปรุงต่อได้เลยนะครับ ก็เลือดไก่ครับ ใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วเราจะปรุงรสชาติด้วยเกลือกับน้ำปลาครับแกงใต้หลักๆแล้วเขาจะออกรสชาติแบบหวานน้อยๆครับไม่เหมือนกับภาคกลางนะครับอันนี้ใส่เกลือเพิ่มความเค็มครับแล้วก็เพิ่มความหอมด้วยน้ำปลาครับรสชาติความเค็มนี่อย่าเพิ่งปรุงเยอะนะครับเพราะว่าในส่วนของพริกแกงแล้วก็ กะปิที่เราใส่ลงไปจะมีรสชาติความเค็มอยู่แล้วครับ ใส่พอประมาณก่อน แล้วอย่างส่วนตัวผมทานอ่ะจะติดหวานนิดนึงครับเป็นคนภาคกลางนะก็จะตัดรสด้วยน้ำตาลทรายเล็กน้อยครับ ถ้าเกิดเป็นแกงใต้จริงๆอ่ะบางทีเขาจะไม่ใส่น้ำตาลเลยครับประมาณ ว่าเขาจะได้ความหวานมาจากตัวของเนื้อไก่ที่เราใส่ลงไปแล้วก็ในส่วนของกะทิอะไรพวกนี้ด้วยครับ หน่อไม้ก็จะหวานอยู่แล้วด้วยนะ ใส่ทุกอย่างลงไปเสร็จก็คนๆสักหน่อยครับ ใส่เลือดไก่ลงไปเดี๋ยวไปคนเยอะนะครับเดี๋ยวมันจะแตกดูไม่น่ารับประทานคนกลับๆให้แค่เข้ากันแล้วก็ปล่อยต้มต่อไปได้เลยครับ สังเกตดูปริมาณน้ำกับความข้นเอานะครับเกิดยังข้นไม่พอก็เติมหัวกะทิได้เลยครับหรือว่าจะใช้เป็นหางกะทิลงไปก่อนก็ได้ครับ อย่างเงี้ยผมจะ ต้มน้ำคลุกคลิกคลุกคลิกไปก่อนครับใช้แค่หางกะทิไม่อยากให้มันแตกมันเยอะครับ แล้วก็ต้มต่อเนื่องเลยครับใช้ไฟกลางค่อยไปแรงได้เลยนะ พอเราต้มส่วนผสมมาได้สักครู่ครับสังเกตว่าไก่เริ่มเกือบที่จะสุกดีแล้วนะครับก็ให้เราใส่ใบมะกรูดตามลงไปได้เลยครับเรารีบใส่ใบมะกรูดลงไปก่อนที่จะปิดเตานะครับเพราะว่า ความหอมของใบมะกรูดจะได้ลงมาอยู่ในน้ำแกงครับ ให้เราต้มใบมะกรูดกับแกงเราต่อสักครู่ครับ ระยะเวลาการต้มนี่ขึ้นอยู่กับเนื้อไก่ด้วยนะครับ ใครใช้เป็นชิ้นหนาชิ้นเต็มอย่างเงี้ยครับ ก็จะต้องต้มนานหน่อยนะ ต้มให้สุกนะครับ แต่เกิดเป็นชิ้นเล็กๆก็ต้มแป๊บเดียวก็สุกแล้วครับ แล้วก็หน่อไม้เราไม่ต้องต้มนานอยู่แล้ว เพราะว่าเราซื้อเป็นหน่อไม้ที่เขาต้มเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะมาอุ่นให้ร้อนก็พร้อมทานแล้วครับ แต่ถ้าเกิดเราใส่เป็นพวกเลือดไก่หรือว่าไก่ชิ้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยก็ต้องต้มนานหน่อยครับ ให้เขาสุกถึงข้างในนะ เนี่ยครับ พอเราสังเกตว่าไก่เริ่มสุกดีแล้วครับ ให้เราลองชิมรสชาติดูก่อนนะครับ ที่เราปรุงไว้คร่าวๆเมื่อสักครู่ หอมเข้มข้นดีมากครับ รสชาติถูกใจเลย อย่างรสชาติแกงใต้เนี่ยจะออก เผ็ดร้อนนำมาก่อนเลยนะครับ หอมเครื่องพริกแกงเผ็ดร้อนแล้วก็มีเค็มตามมา ส่วนความหวานจะมาแค่แบบตัดนิดๆพอครับ ไม่ให้รสชาติมันโดดเกินไปครับ โอ้โห หอมถูกใจครับ เข้าคอเลยเนี่ย สะใจมาก อร่อยมาก พอสังเกตว่าทุกอย่างเริ่มที่จะได้ที่ครับ ก็หัวกะทิครับ อันนี้ผมจะเติมหัวกะทิลงไปครับ ให้ได้ความข้นแบบที่ผมชอบเลย แล้วก็ปริมาณของน้ำแกงนี้ ตามความต้องการเลยครับ ใครชอบให้มัน ข้นมากน้อยแค่ไหนครับ ใส่หัวกะทิไปก็เร่งไฟแรงขึ้นมาเลยครับ อืม นี่เลยครับ แต่ความข้นขนาดนี้ถูกใจผมเลยครับ ชอบแบบข้นๆหน่อย แต่บางคนก็ชอบทานใสๆก็ใช้เป็นหางกะทิหรือว่าน้ำเปล่าเติมได้เลยนะครับ นะครับ ตอนนี้ผมก็ต้มต่อมาจนกระทั่งไก่สุกดีนะครับ วิธีการเช็คสุกง่ายๆเลยครับ หาชิ้นหนาๆดูครับ ตัดดูเลยนะ เนี่ยถ้าเกิดเราตัดลงไปขาดได้อย่างนี้แปลว่าสุกถึงข้างในแล้วครับ พอไก่สุกดีก็ใช้ได้ครับ ก็พริกชี้ฟ้าแดง พริกชี้ฟ้าเขียวครับ ใส่ตามลงไปเลย ต้มต่ออีกครู่เดียวครับ เนี่ยครับ เท่านี้ก็ใช้ได้แล้ว ปิดเตาได้เลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว แกงไก่หน่อไม้ต้มพริกแกงใต้ครับ อืม ดูสิ แกงไก่รสชาติเข้มข้นครับ หอมเครื่องพริกแกงใต้สุดๆครับ แล้วก็ เนื้อไก่แบบเด้งๆครับ หน่อไม้นี่ ทานนี่เติมข้าวไม่รู้จักอิ่มเลยครับ หอมพริกแกงใต้สุดๆเลย ก็ลองนำไปทำตามกันดูนะครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูแกงใต้ที่ทำได้ง่าย รสชาติอร่อยจัดจ้านถึงใจแน่นอนครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ